สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ มาเจอกับครูอภินันท์เช่นเคยนะครับนะ เพราะว่าคุณครูนี่นำหนังสือตำราเรียนมาสอนให้นะครับ แล้วสอนให้ทุกหน้า การที่จะชมหน้าไหนนะครับ ก็คุณครูทำไว้หัวคลิปเลยนะครับว่าหน้า เก้า นะครับ นักเรียนก็เข้าไปดูหน้า เก้า หรือเข้าไปดูใน playlist นะครับ ให้ไปดูว่า New Say Hello หนึ่ง นะครับ New Say Hello หนึ่ง ในส่วนที่เป็น Workbook นะครับ เข้าไปใน playlist ก็จะเจอตั้งแต่หน้า หนึ่ง สอง สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ตอนนี้คุณครูเพิ่งทำได้ เก้า หน้าเองนะครับ ส่วนใน Student Book นะครับ เข้าไปดูเลยนะครับ New Say Hello หนึ่ง แล้วก็ Student Book นะครับ ก็ตั้งแต่หน้า หนึ่ง จนจบเล่มนะครับ โอเค ตามนี้เข้าใจนะครับผมคำสั่งบอกว่า say and match say นะครับ แปลว่าพูดหรือแปลว่าบอก and แปลว่าและ match แปลว่าจับคู่นะครับ ในที่นี้ match แปลได้หลายอย่างนะครับนะ ภาษาอังกฤษเนี่ยคำศัพท์ศัพท์เดียวกัน อาจจะเป็นทั้งคำนามและคำกริยานะนักเรียนจำไว้เลยนะลูก แล้วแต่ลักษณะของประโยคเหมือนประโยคนี้นะครับ แปลว่าจับคู่ แต่คำว่าแมตช์บางครั้งนะครับ หมายถึงเกมการแข่งขันกีฬา เช่นแมตช์นี้นะครับ ฟุตบอลแมตช์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแมตช์แดงเดือด เจอกับลิเวอร์พูลอะไรเช่นนี้เป็นต้นนะครับ นี่เขาทำตัวอย่างให้นะครับ ตัว capital letter หรือว่าตัวอักษรพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่พิมพ์ใหญ่นะครับ คู่กับ uppercase letter หรือว่า small letter ตัวอักษรพิมพ์เล็กก็ให้นักเรียนขีดเครื่องหมายนะครับ เพราะฉะนั้นตัว A ตัว B ก็เหมือนกันนะครับ ตัว B พิมพ์ใหญ่ก่อนนะ ตัว B พิมพ์ใหญ่ เราก็ขีดมาเลยนะครับ มาถึง B พิมพ์เล็กนี่ตัวอย่างนะครับเอาอีกตัวหนึ่งนี่ตัว C พิมพ์ใหญ่นะครับ เพราะว่าใหญ่กว่าตัว C พิมพ์ใหญ่กับพิมพ์เล็กนี่เขียนเหมือนกันนะครับ เพียงแต่ตัวใหญ่กับตัวเล็กแค่นั้นเองนะครับนะ สังเกตดูให้ดีนะลูกนะ โอเค ให้นักเรียนจับคู่นะครับ ตัวอักษรพิมพ์ใหญ่หรือภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรครับ uppercase letter หรือว่า capital letter นะครับ กับตัวอักษรพิมพ์เล็กภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรครับ lowercase letter หรือ small letter นะครับ letter ก็เหมือนกันนะครับ ไม่ได้แปลว่าจดหมายนะครับ ในที่นี้แปลว่าตัวอักษรนะครับลูก เพราะคุณครูบอกแล้วว่าภาษาอังกฤษนี่แปลได้หลายอย่างนะครับนะ say and match เหมือนเดิมนะครับ say แปลว่าอะไรครับ แปลว่าอ่านหรือแปลพูดนะครับนะความจริงได้แปลพูด แต่ในที่นี้หมายถึงอ่านนะครับ อ่าน K J P M N อะไรอย่างนี้นะครับ คืออ่าน หรือว่าพูดความหมายเดียวกันนะครับนะ แต่ว่าภาษาอังกฤษใช้คำว่า say ซึ่งแปลว่าพูดนะครับ ไม่ได้แปลว่าอ่านนะ say เนี่ย very good นะครับ นกบอกว่าเออเก่งมากนะครับ เขียนได้ถูกต้อง very good นะครับ นี่ภาษาอังกฤษนี่คือคำอ่านนี่คือคำแปลนะครับ แปลว่าดีมาก ก็ให้นักเรียนจับคู่เองนะครับ นี่ตัว J เขาจับจับคู่ให้แล้วระหว่าง capital letter กับ small letter เพราะฉะนั้นสมมติว่าตัว K นะครับ นักเรียนก็จับคู่จากตัวใหญ่นะครับนะ มาตัวเล็ก มาตัวพิมพ์เล็กนะครับนะ พิมพ์ใหญ่ก็เรียกว่าอะไรครับ capital letter พิมพ์เล็กเรียกว่าอะไรครับ lowercase letter โอเคไหมครับ นักเรียนเหมือนตัว Q นะครับ ลูกดูให้ดีนะ นี่ตัว Q นะครับ ตัวพิมพ์ใหญ่ นี่ตัวพิมพ์เล็กเขาเขียนอย่างนี้นะครับ ตัว Q ตัว Q กับตัว P เนี่ยนะครับ หางขีดคล้ายกันนะครับ ตัว Q นี่หันหัวมาทางด้านนี้ หันกลมๆมาทางด้านนี้ ส่วนตัว P หันวงกลมมาทางด้านนี้ ลูกสังเกตให้ดีนะครับนะ นี่ระหว่างตัว P ตัว Q โอเคครับ หน้าที่เก้าก็จบอีกแล้วนะลูกนะ เจอกันใหม่กับครูพี่นันในหน้าที่สิบครับผม
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.